ดราม่าเหรอ ก็เชิดใส่แบบสวยๆไปเลยจ้า เมื่อก่อนหน้านี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกหนึ่งแพทณปภา โดนดราม่าเดือดถล่มยับ หลังออกมาเมาส์เรื่องที่แฟนรุ่นน้องกราบเท้าแพทก่อนนอนทุกวัน แต่ดราม่านี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่นิดเดียว เพราะแฟนรุ่นน้องของแพทยืนหยัดขอกราบเท้าทุกวันทุกคืน เพราะยิ่งกราบเท้าชีวิตก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองปังๆสับๆมากเลยจ้า โดยแพทยอมออกมาพูดเป็นครั้งแรก ถึงสาเหตุที่ทำไมแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่มีอายุห่างกันกว่า สิบสี่ ปี ต้องกราบเท้าทุกวันว่า ถ้าแพทคบใครจะไปเปิดดวงและดูดวงกับหมอฝ้ายก่อนตลอด ซึ่งหมอดูท่านนี้เป็นหมอดูคนสนิทของแพทเอง แล้ววันนั้นแพทก็ไปเช็คดวงของตัวเองตามปกติ แต่แฟนหนุ่มเข้ามาเห็นจึงขอเปิดดวงกับหมอฝ้ายด้วย พอแฟนหนุ่มเปิดดวงปุ๊บ ปรากฏว่าเขาได้ไพ่แฮงแมนห้อยหัว ที่มีความหมายว่าความรักกับแพทไม่น่ารอด และมีโอกาสโดนแพททิ้งแน่นอน เพราะว่าดวงผู้ชายข่มแพททำให้แฟนรุ่นน้องของแพทจึงถามหมอดูว่าผมจะทำยังไงดี เพราะผมรักพี่แพทมาก ซึ่งหมอฝ้ายก็แนะนำกลับไปว่า ถ้ารักแพทมากแบบรักบริสุทธิ์ใจ ก็ให้กราบเหมือนกราบแม่แล้วกัน แต่ไม่ได้ให้กราบเท้านะ กราบตรงไหนก็ได้ ให้เหมือนว่าเคารพแพท โดยหลังจากหมอฝ้ายได้แนะนำนั้น ด้านแฟนของแพทก็ทำตาม แต่ยอมรับว่าหนักข้อเข้าจากตอนแรกมาก ซึ่งตอนแรกแฟนของแพทจะไหว้สวัสดีเหมือนเขาก็เจริญขึ้น บวกกับสิ่งที่หมอฝ้ายแนะนำมา ทำให้เขาสามารถคบแพทได้นานเกินปี จากที่ตอนแรกแฟนของแพทควรจะไปตั้งนานแล้ว ทำให้หลังจากนั้นแฟนของแพทก็หนักข้อทุกวันมากกว่าเดิม โดยการขอกราบเท้าทุกวัน เหมือนชีวิตแฟนจะดีขึ้น แถมชีวิตของแพทก็งานดีขึ้นทุกอย่างหมด แต่ทุกครั้งที่กราบเท้า แฟนของแพทจะบอกว่าผมขอให้พี่แพทเจริญในหน้าที่การงาน ผมขอให้ดวงผมไม่ข่มพี่แพท จนแพทต้องบอกแฟนหนุ่มว่าอย่าทำให้เหมือนมีลูกอีกคน แต่แฟนหนุ่มก็ยังทำอยู่ แม้แต่วันแม่แห่งชาติที่ผ่านมา แฟนของแพทก็นำพวงมาลัยมาไหว้แพทด้วย พร้อมกับน้องเรซซิ่งลูกชายของแพท แถมยังเรียกแพทว่าแม่อีกด้วยค่ะ สำหรับเส้นทางความรักของแพทกับแฟนรุ่นน้องนั้น แพทได้เจอกับแฟนหนุ่มทางช่อง YouTube ออนไลน์ โดยตอนแรกแพทจะดิวแฟนหนุ่มมาออก YouTube รายการของตัวเอง จึงทัก direct message ไป และได้มีโอกาสคุยกันส่วนสาเหตุที่ทุกวันนี้ยังไม่ให้สถานะกับแฟนหนุ่มนั้น เนื่องจากอายุห่างกัน สิบสี่ ปี ด้วยความที่แพทผ่านชีวิตมาเยอะ ทั้งการแต่งงาน การมีชีวิตคู่ และที่สำคัญเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง จึงไม่ได้อยากมีงานแต่งและมีลูกอีกคนแล้ว แต่ในวัยแฟนหนุ่ม เขาน่าจะยังอยากมีโมเมนต์แบบนั้นอยู่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ